สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาสอนทำภาพทับซ้อนโปร่งใสจากแอป Picart กันค่ะ เมื่อเข้าแอปแล้วนะคะ กดปุ่มข้างล่างได้เลยค่ะ จากนั้นเลือกรูปภาพตามต้องการได้เลยนะคะ เมื่อเลือกรูปภาพตามต้องการเสร็จแล้ว กดไปที่เพิ่มภาพถ่ายค่ะ เลือกรูปภาพอีกเช่นเคยค่ะ จากนั้นปรับรูปภาพได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ และเลือกความทึบเลยค่ะ เมื่อเลือกความทึบเสร็จแล้วนะคะ เลือกไปที่การเบลนค่ะ เลือกรูปแบบให้เข้ากับภาพของเรานะคะ เมื่อเลือกรูปแบบการเบลนเสร็จแล้วนะคะ ให้ปรับความทึบได้อีกค่ะ ตามต้องการเลยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ เป็นยังไงคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ลองไปทำตามกันดูได้นะคะ ขอบคุณค่ะ